ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1887 หยวนชิงหลิงนึกได้ว่าครั้งก่อนที่จิ้งเหอเข้าวังสีหน้าก็ไม่สู้ดีนักท่าทางเหมือนมีเรื่องหนักใจมากที่แท้ก็เป็นเรื่องของชุยฟู่เจิน หรงเยว่กล่าวเด็กคนนั้นกลัวท่านไม่เช่นนั้นท่านไปพูดกับเขาหน่อยบางทีเขาจะฟังท่านก็ได้เพคะ หยวนชิงหลิงงงงันเขากลัวข้าได้อย่างไรข้าเข้าหาง่ายขนาดนี้ไปที่จวนของจิ้งเหอออกจะบ่อยขนาดนั้นทุกครั้งก็ล้วนมีรอยยิ้มเป็นกันเองเข้าหาง่าย ข้าคิดว่าเขาควรจะกลัวเจ้าถึงจะถูก หรงเยว่ตกตะลึงท่านเข้าใจผิดกับการเป็นกันเองเข้าหาง่ายหรือไม่เพคะ หยวนชิงหลิงมองดูนางในใจอดคิดคะเนไม่ได้หรือว่าทุกครั้งขณะที่นางไปที่จวนของจิ้งเหอได้แสดงท่าทางที่เคร่งขรึมออกมางั้นหรือจำได้ว่าไม่มีนี่นา หรงเยว่ยิ้มแล้วกล่าวบางทีท่านอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นกันเองเข้าหาง่าย แต่ท่านเป็นฮองเฮานะเพคะฐานะของท่านวางอยู่ตรงนี้นะทุกครั้งที่ท่านไป คนในจวนทำความเคารพนอบน้อมต่อท่าน จิ้งเหออยู่ต่อหน้าท่านก็อ่อนน้อมถ่อมตนและสุภาพมีฐานะชั้นนี้อยู่แม้ว่าท่านจะเป็นกันเองแต่ก็มีความเป็นกันเองอย่างกดดันเข้าใจหรือไม่เพคะพวกเด็กๆเคารพท่านและกลัวท่าน คำที่ท่านพูดจะมีน้ำหนักมากเพคะ หยวนชิงหลิงหัวเราะอย่างกระอักกระอ่วนเป็นเช่นนี้หรือพลังที่ทำให้กลัวของฐานะนี้ช่างเป็นอำนาจที่ชั่วร้ายจริงๆระหว่างพี่น้องสะใภ้หลายปีมานี้ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันจนคุ้นชินแล้วหยวนชิงหลิงก็ไม่ได้รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องในบ้านของจิ้งเหอจึงไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายล้วนเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งหมด ดังนั้นหยวนชิงหลิงจึงไปที่จวนอ๋องเว่ยกับหลงเยว่รอบหนึ่งจึงลืมเรื่องความผิดปกติของพระชายาซุนไปชั่วขณะหนึ่งแล้ว สีหน้าของจิ้งเหอซีดขาวเล็กน้อยใต้ตาเขียวช้ำอย่างหนักสาวรับใช้บอกต่อนางว่าจวินจู่ไม่ได้นอนหลับดีๆมาหลายวันแล้ว เสียงของจิ้งเหอก็เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าเรื่องนี้ยังต้องลำบากให้ฮองเฮาเสด็จออกจากวังรอบหนึ่ง เกรงใจจริงๆเพคะ พูดคำเหล่านี้ทำไมเจ้าฟู่ล่ะข้าพูดกับเขาละกันหยวนชิงหลิงกล่าว จิ้งเหอยิ้มเจือนไม่ได้กลับมา3 วันแล้วเพคะอาศัยอยู่ที่หอชุนฮวาแล้วเพคะ หยวนชิงหลิงขมวดคิ้วจะอาศัยอยู่ได้อย่างไรเจ้าให้เงินเขาหรือ จิ้งเหอนวดหว่างคิ้วไม่ได้ให้เพคะหอชุนฮวาทางนั้นให้เขาอยู่ฟรี ตอนนี้เขายิ่งรู้สึกว่าทางนั้นดีกว่าแล้วก็ท้าทายข้านะเพคะ หรงเยว่กล่าวต้องการให้ข้าไปเจรจากับหอชุนฮวาทางนั้นหรือไม่ จิ้งเหอกล่าวเจรจาก็ไม่มีประโยชน์ทำได้เพียงใช้ไม้แข็ง แต่หากว่าใช้ไม้แข็งบอกให้คนที่อยู่อันดับต้นนั่นจากไป เจ้าฟู่ก็จะรู้สึกเศร้าเสียใจยิ่งขึ้น ยิ่งจะต้องเป็นนางให้ได้แล้ว ข้าแค่อยากให้เขารู้ให้กระจ่างว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ชอบเขาจริงๆหลงเยเว่พลั้งปากออกมาเช่นนั้นไม่ง่ายหรือบอกให้เจ้าถวนไปอย่างน้อยเจ้าถวนของข้าก็เป็นลูกพันยาหลวงของจวนอ๋องหวยข้าไม่เชื่อคนที่อยู่อันดับต้นนั่นจะไม่ต้องตา หลงเยเว่หัวเราะแล้วเขาไม่ได้ไปแค่ครั้งแรกแล้ว เขาไปอยู่บ่อยๆอย่าลืม ตอนนี้ภายใต้ชื่อของฮองเฮายังมีหอนางลมอยู่แห่งหนึ่ง ก็คือที่ข้าดูแลอยู่เขาไปช่วยงานข้า หยวนชิงหลิงรีบกล่าวอย่าฟังที่หลงเยเว่กล่าวเลอะเทอะหอนางลมแห่งนั้นที่นางดูแลไม่ได้มีเรื่องยุ่งเหยิงเหล่านั้นแต่งกลอนร้องเพลงกินเหล้าก็มีแต่ไม่มีสิ่งเหล่านั้น แต่นั่นไม่ได้ทำการค้าเนื้อหนังเหล่าแม่นางพวกนั้นก็หยิ่งยโสเป็นที่สุดไม่ใช่ว่าผู้ใดอยากพบก็สามารถพบได้ไม่มีความสามารถปรัดเรื่องเล็กน้อยมีเงินมากมายเพียงใดบอกว่าไม่พบก็คือไม่พบ ฮองเฮา ท่านเห็นว่าอย่างไรล่ะเพคะหลงเยเว่เอ่ยถามด้วยความสนใจเป็นที่สุด อันที่จริงหยวนชิงหลิงคิดว่านี่ก็ไม่ได้นับว่าเป็นวิธีที่ดีอะไร อย่างไรเสียก็ไม่สามารถบอกได้ว่าจะใช้ฐานะเชื้อพระวงศ์ของพวกนางข่มเหงอชุนฮวาลงไปได้ เพียงแต่ตอนนี้พวกนางใช้วิธีการที่ชั่วช้าเช่นนี้คิดพยายามเอาคนที่อยู่อันดับต้นแต่งงานเข้าจวนอ๋องเว่ยเจ้าฟู่ก็เอาใจใส่ต่อหอชุนฮวามากขนาดนี้ทันทีที่คนที่อยู่อันดับต้นแต่งงานเข้ามาหอชุนฮวาก็นับว่ามีที่พึ่งแล้ว นางคิดแล้วคิดอีกทำเช่นนี้ไม่ดี ที่สำคัญคือนางยังต้องการที่จะพูดคุยกับเจ้าฟู่ก่อนเรื่องของผู้หญิงคนนั้นกลับไม่ใช่เรื่องใหญ่เด็กในช่วงกบฏนี้ตั้งใจต่อต้านพ่อแม่จึงจำเป็นต้องขัดเกลาทันที แต่หลังจากที่ความคิดเห็นของหลงเยเกิดขึ้นแล้วก็ทนรอที่จะดำเนินไม่ได้รีบกลับไปบอกกับเจ้าถวนทันทีบังเอิญวันนี้เจ้าถวนติดตามท่านพี่ทางหยวนไปที่หมู่ตึกเหมยพอดีได้ยินเรื่องที่ท่านแม่รับสั่งให้ไปทำดีใจเป็นที่สุดรีบไปหาท่านพี่ทางหยวนทันทีปรึกษาหารือวางแผนรับมือพร้อมกันกับเขา ทางหยวนก็รักและทนุถนอมพวกน้องชายน้องสาวที่บ้านของจิ้งเหออย่างที่สุด รู้ว่าเดิมทีพวกเขานั้นถูกทิ้งที่สำนักนางชีอย่างโดดเดี่ยวและลำบาก เขารู้ว่าก่อนหน้านี้ชุยฟู่เจินเรียนหนังสือดีแค่ถูกความรักผูกมัดไว้ชั่วขณะเท่านั้น แต่เขาคิดว่าวิธีของท่านอัสภายหลงเยเว่นี้ไม่ใช่วิธีที่ดีเขามีความคิดเห็นของตัวเอง ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1888 เขากล่าวพวกเราไม่ใช้วิธีนี้วิธีนี้ได้ผลช้า ไม่ว่ายังไงเจ้าก็ยังต้องค่อยๆเข้าหาผู้หญิงผู้นั้น เจ้าถวนกล่าววิธีนี้ไม่ดีหรือพะยะค่ะหลังจากที่เผยตัวตนแล้วข้าค่อยแสดงให้เห็นว่าต้องการจะสู่ขอนางอย่างสุดหัวใจ จากนั้นให้นางดูถูกเจ้าฟู่ต่อหน้าอย่างรุนแรงรอบหนึ่งให้เขากลับไปขออภัยต่อท่านป้าจิ้งเหอเพื่อขอโทษอย่างตายใจ ทังหยวนส่ายหัวเจ้าคิดว่าไปบอกผู้หญิงที่อยู่อันดับต้นว่าเจ้าต้องการแต่งงานกับนางพลอยๆนางจะเชื่อเจ้าหรือ วิธีที่สิ้นเปลืองเวลานานไม่ใช่สิ่งที่จะเลือกเป็นอย่างแรก เขาชะงักแล้วกล่าวต่อเจ้าถวนอีกทั้งเกรงว่านี่จะเป็นเพียงรักครั้งแรกของเจ้าฟู่ผู้หญิงคนนั้นคุยโวยกระย่องเขาขนาดนั้นบอกว่าเขาหน้าทึ่งเพียงใดดีเพียงใดไม่รังเกียจข้อบกพร่องบนริมฝีปากของเขาหากเขาซาบซึ้งเพราะเหตุนี้ ก็เห็นได้ว่าที่ผ่านมาเขาไม่มั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมากในขณะที่พวกเราดึงเขากลับมาในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถกระทืบซ้ำอย่างหนักได้ไม่เช่นนั้นจะทำให้ความคิดของเขาพัฒนารุนแรงถึงที่สุดเกิดข้อกังขาต่อความรู้สึกนึกคิดของคน ไม่สามารถเหยียบย่ำอย่างรุนแรงได้แต่จำเป็นต้องเตะเบาๆเล็กน้อยเพียงแค่ต้องพูดกับเจ้าถวนอย่างมีเมตตาสักหน่อยไม่ว่าอย่างไรก็จะสอนให้น้องชายเสียคนไม่ได้นี่เป็นความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ของพี่ชาย เจ้าถวนไม่ได้คิดถึงปัญหาที่ลึกล้ำเช่นนี้ฟังคำพูดของพี่ชายอดกลุ้มใจไม่ได้เช่นนั้นจะทำอย่างไรพะยะค่ะควรใช้วิธีการใด ทังหยวนหัวเราะขึ้นมาแล้วท่านอาสะใภ้หลงเยเว่และท่านแม่ของข้าล้วนคิดว่าไม่สามารถใช้ฐานะเชื้อพระวงศ์ข่มเหนือชุนฮวาได้ นั่นก็เพราะพวกนางคุ้นชินกับการใช้ฐานะของเชื้อวงศ์มาไตร่ตรอง แต่ว่าความสามารถของพวกเราไม่ได้มีเพียงเชื้อพระวงศ์เท่านั้นสำนักเหลิงหลังเอ่ยองครักษ์ลับผีเอ่ยองครักษ์เงาดำเอ่ยองครักษ์ฟ้าเอ่ยให้พวกเขาไปทำให้ความรู้สึกของแม่นางอันดับต้นหวั่นไหว ใช้หลักการทำให้คนเข้าใจล่ะ ขณะที่พูดเช่นนี้ ทังหยวนกำหมัดแล้ว ทำให้จิตใจหวั่นไหวและใช้หลักการทำให้คนเข้าใจต้องไม่ได้เป็นแน่เจ้าถวนกล่าว ทังหยวนหัวเราะแล้วก็ไม่แน่นะคนล้วนมีเหตุผลหลักการถึงกระทั่งไม่ต้องออกไปลงมือด้วยตัวเอง หากว่าให้เงินนิดหน่อยก็จะมีคนช่วยชี้แจงเหตุผลแทนเจ้า เจ้าถวนเลื่อมใสขึ้นมาอย่างจริงจังท่านพี่ทังหยวนพูดคำนี้ได้อย่างเป็นผู้ใหญ่จริงๆสมกับที่เป็นพี่ใหญ่ต่อไปเขาก็ไม่สามารถสยบคนอื่นโดยใช้หมัดตลอดไปแล้วสามารถลองใช้การพูดชี้แจงหลักการเหตุผลดูบ้าง แน่นอนว่าพูดชี้แจงหลักการเหตุผลก็ต้องทำให้ฝ่ายตรงข้ามยินยอมหมดทั้งใจทังหยวนเห็นความเลื่อมใสในสายตาของลูกพี่ลูกน้องจึงยิ้มบางๆแล้ว เพื่อเรื่องนี้ทังหยวนไปที่หมู่ตึกเหมยไปหาชายชราเงาดำที่ทำงานยุ่งอย่างลำบาก เพราะชายชราเงาดำมีความช่ำชองพิเศษอย่างหนึ่งก็คือการกระจายข่าวลือ ข่าวลือนี้นะก็คือหลังจากที่อ๋องเว่ยแห่งจวนเจียงเป่ยได้รับรู้เรื่องของชุยฟู่เจินแล้วด้วยความโกรธจึงได้ออกหนังสือต้องการขับไล่ชุยฟู่เจินออกจากจวนอ๋องเว่ย ฝ่ามือของชายชราเงาดำปิดลงไม่มีปัญหา ชายชราเงาดำหยิบทองคำใส่ไว้ในแขนเสื้ออย่างรวดเร็วกล่าวคล้อยตามความคิดเห็นที่ดี เรื่องชี้แจงเหตุผลข้าก็ทำเป็นดังคาดภายใน1วันข่าวชุยฟู่เจินถูกขับไล่ออกจากจวนอ๋องเว่ยก็แพร่ไปถึงหอชุนฮวาและจุดที่เรื่องนี้จัดการได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือคนภายนอกไม่มีผู้ใดรับรู้เรื่องนี้นี่คือข่าวที่เตรียมขึ้นเพื่อใช้ที่หอชุนฮวาโดยเฉพาะเพียงแห่งเดียวแม้แต่ชุยฟู่เจินที่อาศัยอยู่ที่หอชุนฮวาก็รู้แล้ว เขาคิดว่าคนของหอชุนฮวาจะมาปลอบโยนเขาผลสุดท้ายทุกคนล้วนได้ยินเขาร้องไห้แต่ไม่มีสักคนที่เข้ามาแม้กระทั่งมองก็ไม่มีใครสักคนที่จะหันมามองดูเขาสักแวบ แม้แต่แม่นางหญิงหญิงก็ไม่มา ไม่ใช่ว่าแม่นางหญิงหญิงไม่อยากมา ความฝันอันงดงามของแม่นางหญิงหญิงล้มเหลวอยากจะเข้ามาเยาะเย้ยเหยียดหยามสักรอบแทบจะไม่ไหวเพียงแต่ถูกชายชราเงาดำรั้งไว้ไม่มีทางมาได้เท่านั้น รอจนชี้แจงเหตุผลเสร็จขณะที่ชุยฟู่เจินร้องไห้จนแทบจะหมดสติแม่นางหญิงหญิงก็ปรากฏตัวด้วยสีหน้าเย็นชาไม่มีความอ่อนโยนและความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นที่เขาเห็นจนชินตานั่นอีกแล้ว ชุยฟู่เจินอยากเข้าไปกอดนางก็ถูกนางผลักออกไปอย่างเฉยเมย ชายหนุ่มสับสนงงัน หญิงหญิงนึกถึงคำพูดเมื่อครู่ของชายชุดดำที่หมัดใหญ่กว่าชามผู้นั้น พยายามเก็บซ่อนความรังเกียจในแววตาไว้กล่าวอย่างเย็นชาเรื่องที่เสด็จพ่อของท่านต้องการขับไล่ท่านออกจากบ้านท่านก็น่าจะรู้สินะเช่นนั้นพวกเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ท่านอยู่แล้วข้าก็จะไม่แต่งงานกับท่านเดิมทีก็ข้าหวังเพียงฐานะซื่อจื่อของอ๋องไว้ของท่านเท่านั้น หากว่าท่านไม่ใช่ก็ไม่แตกต่างจากคนทั่วไปข้าอยู่ที่หอชุนฮวายังจะดีสักกว่าเป็นคนอันดับต้นของข้าต่อไป ก็ยังสามารถใช้ชีวิตที่หรูหราร่ำรวยได้ ชุยฟู่เจินมองนางด้วยความเหลือเชื่อในตาแตกสลายเป็นเสี่ยงๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ